สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่รถนะคะ ในช่องน่ารัก Channel นะคะ วันนี้แม่รถมาที่สถานีกลางบางซื่ออีกแล้วนะคะ มาฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม2ค่ะ ตามแม่รถไปดูกันนะคะ ว่าเข็ม2จะเจ็บไหมเอ่ย ตามไปดูกันค่ะ ไปค่ะ
นะสำหรับแถวที่เราปล่อยมาด้านโน้น ส่วนท่านที่เขามาตรงวันตรงนัด
อันนี้แม่รถนะคะ ก็มาฉีดเข็ม2 ใช่ไหมคะ
กรอกเอกสารยินยอมเสร็จทะลุตึกฉีดได้เลยไม่เสียเวลาใดๆนะคะ
โอเคก็ รอไปฉีดกันนะ
ไม่เสียเวลา มาใหม่ติดต่อพี่ทหารก่อนนะคะพี่เขาเป็นคนจัดคิวในการเข้าตัวอาคารให้เรานะคะ มาใหม่ด้านหน้าจะเห็นประตูหนึ่งคนอยู่นอกเส้น barrier ติดต่อพี่ทหารให้ก่อนนะ พี่เขาเป็นคนจัดคิวในการเข้าตัวอาคารนะคะ ถ้าท่านเห็นประตูหนึ่งคนเยอะ ท่านมีใบนัดท่านลงทะเบียนมา ท่านไปใช้บริการได้ทุกประตู ใช้บริการได้ทุกประตูสำหรับคนที่ลงทะเบียนมีใบนัดจองผ่านเครือข่าย ท่านที่มาตรงวันตรงนัดเข้าด้านในท่านตามใบนัดออกไม่พับไม่ม้วนนะคะ มีข้อความโชว์ข้อความเข้าด้านในกรอกเสร็จยินยอมเรียบร้อยทะลุตึก
ฉีดยาได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดมาไม่ตรงวันมาผิดนัดมาก่อนนัด walk in มาไม่ว่าจะเข็ม1 2 3เดินตามเส้นสีชมพูนะคะหรือแจ้งเจ้าหน้าที่หน้าประตูได้เลยนะคะว่ามาไม่ตรงวัน
เหมือนเดิมนะคะ ถ้าคนที่นัดไว้หรือไม่ มาตรงเวลาก็เส้นสีเหลือง ส่วนคนที่ walk in เข้ามาหรือไม่ใช่คนไทยก็เส้นสีชมพูเหมือนเดิม ตอนนี้แม่รถกำลังจะเดินไปจุดที่ฉีดนะคะ จุดที่3จุดฉีด ไป ไปฉีดวัคซีนเข็ม2กันแล้วค่ะ อันนี้เราถึงที่ฉีดแล้ว เหนื่อยจัง
ด้านนี้จ้ะด้านนี้ด้านนี้จ้ะด้านนี้จ้ะ ด้านในก่อนพี่
เดี๋ยว แบบนี้นี่นะโอเคค่ะ พร้อมนะ ค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะให้เราฉีดเสร็จแล้วไปทางไหนเอ่ย อันนี้ก็เข้าไปจุดที่4นะคะ จุดพักอากาศสังเกตอาการ อันนี้แม่รถก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นี่ฉีดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอดูอาการนะคะ ก็รอดูอาการครึ่งชั่วโมงนะคะก็โอเคเรารอครึ่งชั่วโมงกันค่ะ แม่รถก็จะอยู่ที่ 9:50 ก็จะกลับบ้านได้นะคะ รอ 9:50
อาการจะอยู่ที่มุมขวาด้านล่างกรอบสีเขียวนะคะ ถ้าท่านใดครบเวลาแล้วสามารถลุกขึ้นมาคืนเอกสารกลับบ้านได้เลยนะคะ พร้อมกันนี้ให้ทุกท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมใส่ไว้ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะ เพราะใบรับรองจะออกให้ในนั้นนะคะ
แม่รถฉีดไฟเซอร์เข็ม2นะคะทุกคน รับวัคซีนเรียบร้อยแล้ว 6:50แล้วค่ะ กลับบ้านกันจ้า
ท่านใดที่เพิ่งฉีดวัคซีนมานะคะ เดินเข้ามานั่งสังเกตอาการด้านในนะ
ก็ครบ 9:50 นะคะ ก็กลับบ้านกันดีกว่า นี่นะคะแม่รถก็ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม2มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะนี่ เรียบร้อยแล้วก็รอดูอาการ 30 นาทีก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มีเจ็บนิดหน่อยไม่มีอะไรก็เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแม่รถกลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ